สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 28 มีนาคมค่ะ ประธานาธิบดีคุณไบเดนสัปดาห์ก่อนกล่าวเตือนโลกเสี่ยงเผชิญวิกฤตอาหาร พร้อมเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะข้าวสาลี เพื่อชดเชย supply ที่ขาดหายไปจากสถานการณ์รัสเซียรุกรานยูเครนล่วงเข้าสู่เดือนที่ 2 แล้ว นอกจากนี้ค่ะ คุณไบเดนยังกระตุ้นนานาชาติให้ยกเลิกข้อจำกัดทางการค้า และทลายกำแพงภาษีส่งออกอาหารด้วย ถ้อยแถลงล่าสุดของผู้นำสหรัฐประสานเสียงสหประชาชาติ ซึ่งออกโรงเตือนก่อนหน้านี้ว่า ประเทศยากจนแถบเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลาง กำลังเผชิญวิกฤตความมั่นคงด้านปัจจัย 4 ตัวสำคัญ คืออาหารค่ะ ภาวะขาดแคลนอาหารก่อตัวขึ้นมาสักพักตามสภาพความไม่สมดุลในตลาดโภคภัณฑ์ ด้วยสาเหตุหลัก อุปสงค์ฟื้นเร็วกว่าอุปทาน หลังวิกฤตโควิดล็อกดาวน์ คราวนี้พอรัสเซียยูเครนตะกร้าขนมปัง ผู้ส่งออกข้าวสาลีราว1ใน3ของโลก เกิดสงครามทำให้ภาคตะวันออกของยูเครนเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และสถานการณ์ยืดเยื้อจนใกล้ถึงฤดูเพาะปลูกรอบใหม่ ยังไม่พอค่ะ รัสเซียระงับการส่งออกปุ๋ยเพื่อตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก โดยรัสเซียเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยเคมีรายใหญ่สุดของโลก ดังนั้นวิกฤตคงหลีกเลี่ยงได้ยากเต็มที ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารจึงน่าจะมีแนวโน้มเติบโตและได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากราคาโภคภัณฑ์และสินค้าเกษตรซึ่งพุ่งนำไปก่อนแล้ว กองทุนเปิด KTAM World Agriculture หรือ KT Agi เน้นลงทุนในหน่วยของ BlackRock Nutrition Fund มุ่งแสวงหาการเติบโตระยะยาวจากหุ้นของบริษัทในห่วงโซ่อุปทานอาหารและเกษตร รวมถึงบรรจุภัณฑ์ กระบวนการ กระจายสินค้า เทคโนโลยี บริการเกี่ยวกับอาหาร เมล็ดพันธุ์ เคมีภัณฑ์เกษตร อาหาร ตลอดจนผู้ผลิตอาหารค่ะ ธีมเด่นของพอร์ตกองทุนหลักประกอบด้วย 1. Eating Trends แนวโน้มการบริโภค ปัจจุบันผู้บริโภคเลือกกินอาหารเครื่องดื่มที่มีประโยชน์และบำรุงสุขภาพ หรือกินอาหารเสริมเพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน 2. Buying Trends แนวโน้มการเลือกซื้อสินค้า หลังโควิดผู้บริโภคใช้บริการ Delivery หรือออนไลน์มากขึ้น อีกทั้งให้ความสำคัญกับบรรจุภัณฑ์รักโลกที่ย่อยสลายได้ 3. Growing Trends แนวโน้มการเพาะปลูก ปัจจุบันภาคเกษตรนำเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตจากการเพาะปลูก สไตล์กองทุนหลัก Mid Cap Growth มีสัดส่วนหุ้น Defensive เป็นองค์ประกอบหลัก ขณะหุ้นเติบโตสูงและ Value Stocks ราคาถูกก็มีอยู่บ้าง โดยเกือบครึ่งพอร์ตค่ะหรือ 49% ลงทุนในสหรัฐ รองลงมาคือแคนาดา และอีกหลายประเทศยุโรป ณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ พอร์ตกองทุนหลักมีค่า PE เฉลี่ย 22.69 เท่า KT Agri ผ่าวิกฤตอาหารเป็นธีมที่น่าสนใจในระยะนี้ เพราะความมั่นคงด้านอาหารของโลกกำลังสั่นคลอน อาจกระตุ้นกระแสเงินทุนเข้าสู่ธุรกิจเกษตรและอาหาร นอกจากนี้ค่ะ หุ้นโดยเฉลี่ยในพอร์ตยังไม่แพงเกินไป ขณะกลุ่ม Defensive มีสัดส่วนสูง จึงน่าจะช่วยจำกัดความเสี่ยงขาลงได้บ้าง หากเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,676.80 จุด ลบ 0.24% มูลค่าการซื้อขาย 12,111 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายรับแรงขายทำกำไร หลังภาคเช้าแกว่งไซด์เวย์ในกรอบ ปัจจัยหลักสร้างแรงกดดันมาจากกังวลราคาน้ำมันทรงตัวสูง กระทบการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 50,792 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.61% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 33 บาท 56 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าจากช่วงเช้า เนื่องจากระหว่างวันมีแรงไล่ซื้อขึ้นมาจนปิดตลาดที่ระดับแนวต้านมาก ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกในวันศุกร์เป็นวันที่ 9 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2562 เนื่องจากนักลงทุนได้พากันเข้าซื้อหุ้นที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินปันผล นิกเกอิปิดไปที่ 28,149.84 จุด บวก 0.14% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดปรับตัวลงค่ะ โดยถูกกดดันจากแนวโน้มการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดและความกังวลเกี่ยวกับข่าวที่ว่าสหรัฐอาจจำเป็นต้องถอดหุ้นจีนบางส่วนออกจากตลาดหุ้น เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,212.24 จุด ลบ 1.17% ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ และ S&P 500 ปิดเพิ่มขึ้นด้วย เนื่องจากหุ้นในกลุ่มการเงินปรับตัวขึ้น หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 3 ปี ดาวโจนส์ปิดที่ 34,861.24 จุด บวก 0.44% S&P 500 ปิดที่ 4,543.06 จุด บวก 0.51% และ NASDAQ ปิดที่ 14,169.30 จุด ลบ 0.16% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยในวันศุกร์ค่ะ ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์สงครามในยูเครน และประเมินแนวโน้มนโยบายการเงินทั่วโลก CAC 40 ปิดที่ 6,553.68 จุด ลบ 0.03% DAX ปิดที่ 14,305.76 จุด บวก 0.22% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,483.35 จุด บวก 0.21% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจบ่งชี้ว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐลดลง ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา 1.4% ปิดที่ 113 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำมันอีกครั้ง หลังมีรายงานว่าโรงงานน้ำมันของซาอุดิอาระเบียถูกโจมตี ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก 1.4% ปิดที่ 120 ดอลลาร์ 65 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ค่ะ โดยถูกกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งขึ้นอย่างมาก ซึ่งจะเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำ เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนลบ 0.41% ปิดที่ 1,954 ดอลลาร์ 20 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ